Hi คุณกรกฎ แม่มดSARAHมาแล้วค่ะ EP 31.1 ลัคนาราศีกรกฎนะคะ ผู้ที่เกิด 21 มิถุนาถึง 22 กรกฎาคม เรามาเช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวกรกฎ ในช่วงลูปครึ่งหลังของพฤศจิกา 63 กันดีกว่าว่า พลังงานความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะสำหรับคุณกรกฎที่มีคนคุยดูอยู่ in relation มีแฟนแล้ว แต่งงานแล้ว โอเค พลังงานใบแรกจะเป็นตัวแทนของชาวกรกฎนะคะ ใบแรก 1 เหรียญ มีการเริ่มต้นนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ งานก็ได้นะคะ เรื่องของ relation ก็ได้นะคะ ที่งานนำพามาเจอกัน 8 ไม้เท้า นะคะ ในกรณีที่คุณกรกฎนะหลายๆคนนะคะ มีโอกาสได้ไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ในงานใหม่ๆนะคะ Page of Pentacles คุณอาจจะได้เจอใครบางคนที่งานนำพามาเป็นแพ็คเลยมาด้วยกันนะคะ
ครับ ว่า ทำง่าย
มาด้วยกันทั้งเรื่องของ
เราเลยจะเพิ่ม challenge ทำมือเดียวนะครับ
งานแล้วก็ทั้งเรื่องของ คนนะคะ เช็คต่อ 3 ไม้เท้า ก็ให้ระวังไว้แล้วกันนะคะว่า ขออีกสักใบแล้วกัน สำหรับชาวกรกฎที่มีคนคุย 2 ดาบ คือบางทีอาจจะมีมือที่3เข้ามาแทรกนะคะ ไม่ว่าจะแทรกกับทางชาวกรกฎหรือแทรกในคนที่คุณกรกฎกำลังดิวอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นพลังงานของมีพลังงานของเด็กเข้ามานะคะ งานนำพามาธุรกิจนำพามาเจอนะคะ Hermit ถ้าเข้าทางคุณกรกฎแล้วคุณกรกฎมีคนคุยอยู่แล้ว ก็อาจจะเป็นที่ลำบากใจ หรือคุณกรกฎ ดิวกับใครบางคนที่เขา มีคนคุยคนอื่น หรือไปรู้มาว่าเขาไม่ได้คุยกับคุณกรกฎคนเดียวนะคะ เขามีเด็กเข้ามาแล้วเขาคุยด้วย เขาบริหารเสน่ห์ด้วยนะคะ 9 ไม้เท้า หรือในบางคนอาจจะมีเด็กเข้ามานะคะ จากงานเงินนำพามา และคุณกรกฎรู้ว่าเขาเป็นคนที่มีเจ้าของแล้ว มีแฟนแล้ว มีคนคุยอยู่แล้ว มีครอบครัวแล้วนะคะ Page of Cups เด็กคนนี้ก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เข้าหานะคะ แล้วก็เจ้าเสน่ห์เจ้าชู้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีวาทศิลป์ดีพอสมควร 10 ไม้เท้า ถ้ามองโลกในแง่ดีนะ ก็คือคุณได้ลูกน้องดี คุณได้ลูกน้องที่เก่งนะคะ แล้วก็งานดี งานรุ่ง งานปัง งานเยอะ มีเด็กนำพาเงินมาให้นะ อันนี้แม่มดพูดในองค์รวมนะคะ มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆใน EP นี้ หรือก่อนหน้านี้โดยเฉพาะเรื่องของงานเรื่องของธุรกิจแล้วมีเด็กอยู่ในทีมนะคะ แล้วก็นำพาเงินทองมาให้นะคะ เป็นลูกน้องเป็นรุ่นน้องก็ได้นะจ๊ะ หรือคุณไปทำงานแล้วคุณเจอเด็ก แล้วมีเด็กเข้าหาในแง่ของชู้สาว ก็มีความเป็นไปได้ แต่พลังงานก็คือมีเด็กเป็น keyword นะจ๊ะ เด็กงานเงินนำพาเด็กมานะคะ และคุณอาจจะมีคนคุยอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ อาจจะต้องตัดสินใจที่จะ ชัดเจนกับใครบางคน แล้วก็เลือกที่จะปล่อยใครบางคนนะคะ อันนี้ก็เป็นพลังงานหนึ่งที่แม่มดเห็นนะ หรือพลังงานทั้งหมดทั้งมวลก็คือ คุณกรกฎอยู่เฉยๆนั่นแหละ แต่มีเด็กเข้ามา และคุณไม่สนใจ เนื่องจากว่าเป็นพลังงานของเด็ก แล้วชาวกรกฎไม่สนใจเด็กนะคะ อันนี้ก็มีความเป็นไปได้ เนี่ยนะ Queen of Cups ดูแบบชาวกรกฎจะค่อนข้างนิ่ง นิ่ง ดูอยู่ นะคะ ยังไม่ได้ ทำการตัดสินใจแต่กำลังคิดที่จะตัดสินใจนะคะ ถามขยายพลังงานให้ชาวกรกฎที่มีคนคุย ดูอยู่ in relationship มีแฟนแล้วแต่งงานแล้วว่าจะเป็นจะได้บ้างนะจ๊ะ ความรักความสัมพันธ์ Three of Arrows มันเป็นเรื่องราวของการมีความสัมพันธ์ที่มีคนคุยมากกว่า1คนนะคะ เรา 2-3 คนนะคะ จะประมาณนี้ Two of Cups หรือมีคนของคุณไปบริหารเสน่ห์แล้วมีเด็กเข้ามาอย่างที่แม่มดบอกนะ เพราะฉะนั้นก็แล้วคุณไปจับได้คุณไปโป๊ะคุณไป เจอชิดแชทไลน์นะคะ อะไรอย่างนี้นะ Queen of Cups คุณค่อนข้างเศร้าจริงๆจริงๆนะคะ เพราะคุณมี Queen of Cups คือพลังงานของ Queen of Cups เนี่ย เป็นคนที่บูชาความรักเทิดทูนความรัก แต่ความรักกลับไม่ซื่อสัตย์กับเธอนะจ๊ะ เพราะว่าหรือไม่ได้ดั่งใจ เนื่องจากว่าเขาเป็นคนมีนิสัยเด็ก เขาชอบบริหารเสน่ห์ แล้วเขาก็ไปคุยกับใครบางคนที่ บังเอิญมีเหตุให้ชาวกรกฎได้รู้ความจริงข้อนี้นะคะ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อย ไม่ต้องพยายาม และเขาจะต้องมาในเวลาที่ใช่นะ ชาวกรกฎ ถามจากจักรวาลมีอะไรอยากจะสรุปให้ชาวกรกฎ นะคะ ที่มีคนคุยแล้วดูจะค่อนข้างวุ่นวาย Make the effort ทำตัวเราให้มีค่าเลย คุณคู่ควรกับคุณค่าที่คุณคู่ควร ถ้าว่าเขาเทบล็อกหายหรือคุณกรกฎรู้สึกว่าเขาไม่ซื่อสัตย์เขาไม่พูดความจริงเขาโกหกบล็อกหรืออะไรก็ตามแต่นั่นคือสิ่งที่คุณคิดแล้วว่าเขาไม่ดีพอและไม่พอดีสำหรับเราศีลไม่เสมอกันนะคะ Retreat ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณกรกฎ นิ่งคิดพิจารณาถอยคนละก้าวแล้วดูว่าความสัมพันธ์มันจะชัดเจนขึ้นได้ไหมถ้าว่าไม่สามารถจะชัดเจนได้ก็อาจจะมีการบล็อกก็ได้นะคะตัดสินใจที่จะเทก็มีความเป็นไปได้ Worth waiting for มีอะไรดีๆรออยู่เบื้องหน้าจักรวาลไม่สนับสนุนให้คุณเลือกคนคนนี้เพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วอาจจะเป็นพลังงานที่ชาวกรกฎดีกว่าใครที่เขาไม่ได้คุยกับคุณคนเดียวนะคะนี่คือพลังงานที่ค่อนข้างที่จะจักรวาลค่อนข้างจะ confirm ว่าเขาไม่คู่ควรนะคะ ก็ชักโครกทิ้งไปเลยดีไหมจ๊ะกรกฎจ๋านะ ทีนี้แม่ว่าจะเช็คพลังงานให้นะคะถ้าใครที่อยากรู้ว่าด้านมืดเขาคิดยังไงนะเขามีเจตนาอะไรหรือชาวส่องที่ดีลกับชาวกรกฎอยู่แล้วอยากรู้ด้านมืดนะจ๊ะด้าน dark side นะคะแม่มดดูพลังงานจากรูป dark side นะอ่านพลังงานจากรูปเท่านั้นนะจองคิวผ่าน ID Line ด้านบนหรือ inbox มาในเพจแม่มดSARAHนะจ๊ะ เอาล่ะ ขอบคุณสำหรับ 83,000 subscribe ในช่อง YouTube แม่มดSARAHขอบคุณทุกกระดิ่งนะคะแล้วก็ทุก follow ขอบคุณที่ follow 8,300 คนในเพจแม่มดSARAHแล้วก็ขอบคุณการดูย้อนหลังไลฟ์คราวที่แล้วนะตอนนี้ยอดวิวไปถึง 12,000 ก็ขอบคุณจริงๆนะคะยังไงเราเจอกันปรึกษาฟรีในไลฟ์เลยนะคะคราวหน้าวันเสาร์ที่ 21 พฤศจิกาที่จะถึงนี้ 2 ทุ่มตรงนะคะยังไงเรามาเจอกัน ขอบคุณสำหรับรีวิวพรีเมียมมากๆอับดุลมากๆใน EP ที่ผ่านมา EP 31 นะคะลองเข้าไปอ่านกันดูว่าแม่มดได้รีวิวยังไงบ้างแล้วก็ตอนนี้ก็คือเป็นหลายร้อยรีวิวแล้วลองเข้าไปอ่านกันดูแม่ได้จากสำรับนี้แหละนะคะแม่ว่าจะถามครูบาอาจารย์ให้ชาวกรกฎที่มีคนคุยดูอยู่ in relation มีแฟนแล้วแต่งงานแล้วนะ โอเคมันมีมากกว่า2คนในความสัมพันธ์แค่นั้นเองแล้วคุณก็เลยเดินออกมาหรือบล็อกเทหันหลังแล้วอาจจะมีการ กลับมาคุยกลับมาเคลียร์กลับมาเจรจา ให้โอกาสหรือไม่ให้โอกาสอะไรยังไงก็ตามแต่แต่จักรวาลดูเหมือนจะไม่สนับสนุนคนคนนี้เพราะเขาไม่ตรงตั้งแต่แรกเขาไม่ซื่อตั้งแต่แรกเขาโกหกตั้งแต่แรกนะคะนี่คือพลังงานที่ชาวกรกฎน่าจะเป็นพลังงานของการโป๊ะนะจ๊ะเอาล่ะประมาณนี้สำหรับชาวกรกฎที่ มีคนคุยดูดีอยู่ relation มีแฟนแล้วแต่งงานแล้วศีลไม่ค่อยเสมอกันนะเนาะ เอาละทีนี้เราจะเช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวกรกฎที่โสดนะคะผู้ที่เกิด 21 มีนาถึง 22 กรกฎาคมขอทราบพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวกรกฎที่โสดนะใบแรกจะเป็นตัวแทนของคุณนะ สองไม้เท้า มีการตัดสินใจอะไรบางอย่างสำหรับชาวกรกฎที่โสดนะคะ คุณตัดสินใจเรื่องอะไรหรือ เรื่องสามไม้เท้า คุณโสดเพราะว่าคุณเดินออกมาจากพลังงานที่มันมีมากกว่า2คนในความสัมพันธ์ซึ่งครูบาอาจารย์ก็ยืนยันมาแล้วและจักรวาลก็ยืนยันให้คุณ1คู่เหมือนกัน แม่มดใช้น้อยมากนะแต่ละสำรับเนี่ยแต่ถ้าออกมาตรงกันนะบาง ลัคนาราศีออกมาตรงกันถึง 3-4 คู่เลยนะคะพลังงานมีเพียงหนึ่งเดียวพลังงานไม่เคยโกหกนะพลังงานพูดแต่ความจริงเท่านั้นนะคะแม่มดสัมผัสจากพลังงานอย่างเดียวนะ2เหรียญมีการตัดสินใจจริงๆว่า คุณเจอกับพลังงานรักสามเศร้าเราสามคนมือที่3คนที่หมกเม็ดซ่อนเร้นนะ The Chariot อาจจะมีการกลับมาคุยกลับมาเคลียร์กลับมาเจรจาของใครบางคนนะคะ Knight of Swords แต่กลับมาก็ดูเหมือนจะมีการ ฝุ่นตลบนะมีปากเสียงนะคะวิวาทะกันพอสมควร มีการกลับมาจริงๆแหละ2ถ้วย ของคนที่เป็นพ่อตัวดีแม่ตัวดีของคุณน่ะนะ ชาวกรกฎจ๋าดูดีๆนะ The Emperor Strength ซึ่งคนคนนี้เป็นไปได้ว่าเขาจะมี ครอบครัวแล้วนะคะ แล้วคาบลูกคาบดอกแล้วคุณไปคุยกับเขาแล้วสรุปว่าอาจจะไปโป๊ะไป เจอว่าเขายังไม่แห้งไม่ขาดนะคะ นี่คือพลังงานที่ดูเหมือนจะ วุ่นวายพอสมควรขยายพลังงานให้ชาวกรกฎต่อดีกว่าว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชาวกรกฎที่โสด อาจจะมีการมาของใครบางคนนะก็ให้ตั้งรับไว้แล้วกันนะคะ Eight of Cups คนที่เคยทำให้คุณเจ็บ คนที่คุณเคยรักเขาคนที่คุณเคยคิดว่าเขาใช่หรือคนที่คุณรู้สึกว่า Tradition คนที่เขาเคยแต่งงานมาแล้วหรือเขาเคยพูดกับคุณว่าเขาอยากจะสร้างครอบครัวกับคุณแต่เขาดันมีความไม่ชัดเจนหมกเม็ดซ่อนเร้นนะคะ Fertility เขาเป็นคนที่เคยมีครอบครัวมาแล้วเคยมีลูกมาแล้วด้วยนะคะหรือเป็นทางชาวกรกฎเองมีครอบครัวแล้วเขาเข้ามานะคะ อาจจะเป็นในลักษณะของมือที่3เข้ามา แล้วคนที่คุณเป็นครอบครัวเขาเป็นสามีเป็นแฟน ก็อาจจะมีการไปมี กุ๊กกิ๊กนอกบ้านทำให้ต้องมีการกลับมาคุยกลับมาเคลียร์กลับมาเจรจาสำหรับคนโสดที่มีการ move ออกมาแล้วจากพลังงานในลักษณะทรงแบบ รุงรังมากกว่า2คนในความสัมพันธ์นะคะ นี่ทรงประมาณนี้ก็ ค่อนข้างจะร้อยกันเป็นสายโซ่ระหว่างคนที่ไม่โสดกับคนโสดนะคะคนที่ใช่ จะไม่เหนื่อยคนที่ใช่ไม่ต้องพยายามและต้องมาในเวลาที่ใช่ความสุขต้องเกิดจากตัวเราอย่าเอาความสุขไปฝากไว้ที่ใครเมื่อเรามีความสุขชีวิตเราก็จะมีรัศมีแห่งความสุขแล้วก็จะเดี๋ยวก็จะมีคนดีๆมาขอแชร์ความสุขจากเรานะจ๊ะ Make the effort คุณได้เหมือนกัน คุณค่าที่คุณคู่ควรจักรวาลบอกชาวกรกฎคุณมีค่าจริงๆนะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นชาวสองที่ดีลกับชาวกรกฎอยู่นะคะหรือคุณกรกฎที่ดีลกับพลังงานแบบนี้อยู่ก็ให้รักตัวเองให้มากนะคะ Free yourself นี่ไง จักรวาลอย่างที่บอกว่าไม่สนับสนุนคนคนนี้นะคะเพราะว่าเขาซ้อนซ่อนเงื่อนนะ It is safe for you to love จักรวาลเตือนแล้วนะว่าถ้ามีการกลับมาของใครบางคนเฮ้ยมันปลอดภัยจริงหรือเปล่าให้เช็คดีๆนะจ๊ะถ้าอยากรู้ด้านมืดของเขานะแม่มดอ่านพลังงานด้านมืดนะจากรูป เท่านั้นนะคะด้าน dark ติดต่อจองคิวผ่านเพจแม่มดSARAHหรือ LINE ID ตรงนี้นะจ๊ะ เอาล่ะ ขอบคุณสำหรับ 83,000 Subscribe ในช่อง YouTube แล้วก็ขอบคุณที่กดกระดิ่งนะคะเพื่อติดตามกันแบบอัปเดตขอบคุณ 8,300 คนที่ติดตามในเพจแม่มดSARAHขอบคุณรีวิวพรีเมียมมากๆอับดุลมากๆนะใน EP 31 ที่ผ่านมาแม่ได้รีวิวที่ดีต่อใจจริงๆเยอะจริงๆนะจ๊ะเพราะว่าการรีวิวให้ แม่มดเนี่ยเปอร์เซ็นต์ของการรีวิวมา จะแค่ น้อยมากเพราะว่า บางคนเขาก็ถือเรื่อง privacy อะนะ แล้วก็ขอบคุณจริงๆที่รีวิวให้เป็นพระคุณนะคะอย่างสูงเลยแล้วก็ขอบคุณสำหรับรีวิวเป็นร้อยๆรีวิวลองเข้าไปอ่านกันดูในเพจนะคะ ขอบคุณสำหรับการดูย้อนหลังไลฟ์คราวที่แล้วนะ ตอนนี้ก็เป็นหมื่นวิวแล้วนะคะสำหรับการไลฟ์ครั้งที่2ของแม่ยังไงก็เราเจอกันในไลฟ์คราวหน้านะ21นะคะเสาร์ที่21พฤศจิกายน 2 ทุ่มเราเจอกันปรึกษาฟรีเลยในไลฟ์นะคะเอาล่ะ แม่มดได้รีวิวแม่นวัวตายจาก สำหรับนี้นะครูบาอาจารย์แม่มดนะคะ จะถามให้ชาวกรกฎที่โสดดีกว่าว่า จะทำยังไงดีกับคนคนนี้ คนที่คุณเคยเทเคยบล็อกเคยหันหลังจากเขามาแล้วนะ ให้ระวังไว้นะเขากลับมาเขาอาจจะไม่ได้โสดหรือเขาอาจจะยังคงไม่มีความชัดเจนให้คุณกรกฎเหมือนเดิมแหละนะเพราะฉะนั้นยังไงก็ครูบาอาจารย์ก็เตือนจักรวาลเตือน It is safe for you to love นะคะนั่นก็ตามนี้แหละนะ ไม่ค่อย work เท่าไหร่ชักโครกทิ้งเลยนะจ๊ะ เพราะว่าเราไม่นิยมความเหนื่อยจ้า ยังไงเราเจอกันในไลฟ์วันเสาร์ที่ 21 2 ทุ่มตรงนะคะ ในเพจแม่SARAH See you บ๊อบรุย ชาวกรกฎเจอกันในไลฟ์จ้า